เบิ่ง
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสุผู้สุคนสุหม่องสุบ่อนเด้อจ้า พ้อๆ กันเช่นเก่าเช่นเคยกับช่องน้องเดือน พ่อน้องเดือนหากะยกร่องแล้วเรียบร้อยพี่น้อง มื้ออื่นเฮาก็สิไปซื้อในหมากถั่วหมากแตงมาปลูกเนาะ สิปลูกเป็นแตงกวาพี่น้อง แล้วก็ถั่วยาว ถั่วฝักยาว แม่น้องเดือนถางทางน่ะ
เว้าบ่คือก็จะไปเว้าแต่ถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาว
อีหยัง
สำนอกสำเนียงบ่ได้
หมากถั่วยาวบ่
หมากถั่วซื่อๆ นี่ก็พอแล้ว อันนี้ถั่วฝักยาว โอ้ย
อ้าว
สำเนียงมันบ่ได้ ยังสิมาว่า
เมื่อยนำผู้อันนั้นนี่เด้ จูดขี้เหงื่อพี่น้องเอ้ย แม่น้องเดือนเก็บถางเท่าใดก็ยังบ่แล้วพี่น้อง ยังมายุมายะ อันนั้นกะมายุมายะ ต้นอันนั้นเพิ่นอืบอันกอไผ่เพิ่นพี่น้องเอ้ย มีแต่บ่อนเพิ่นอืบกอไผ่ มายุมายะอยู่แถวน่ะ พ่อน้องเดือนอืบกอไผ่ เพิ่นปลูกกอไผ่อันหน่อไม้สร้างไผ่ ก็เลยบ่ได้เอาดึงออกมาจูด บ่สุมติเฮ้ย มันสิไหม้ติบ่สุม เสียมเข้าแม่ใหญ่ ไก่พักอยู่พื้นเถียงพุ้น สิปลูกหมากถั่วหมากแตง เสียหนามพี่หมอแถวนี้ก็บ่ทันแล้วพี่น้องเอ้ย ย่านน้องเดือนน้องด้าเหยียบ เถียงนาน้อย เถียงนาน้อยคอยรัก <coughs> ปะปะ แดดอ่อนแล้ว สิสุมก่อนบ่ มันบ่ค่ำติ พู้น ตัวป่วนยังบ่ได้กลับ เอื้อยเดือนน่ะเมือนำเฒ่าแม่แล้ว ยังแต่น้องด้า อีหยังลูกอันน่ะ ดูความดื้อ ความเปื้อนของนาง พอยกร่องนางก็ไปกลิ้ง นอนเมบแถวร่องเนาะ เถียงนาน้อยก็สิประมาณนี้พี่น้องเอ้ย รีวิวให้เบิ่ง ฮะ ไปไส ไปไสลูก ก็สิเป็นมื้ออื่นจั่งสิได้ปลูก เพราะว่ายังบ่ทันไปซื้อในหมากถั่วหมากแตงมา <coughs> อันนี้เป็นในหมากแตง อันหมากแตงจริงพี่น้องเอ้ย กับหมากถั่วปี สิเอาไปปลูกอยู่โนนกลางนาพุ้น สุมจูดแล้วเรียบร้อยแล้ว สิไปขุดปลูกบัดนี้ แดดอ่อนแล้ว ไปปะ เอากะเจ้าผู้ขุดหั้นแหล้ว ไปกับข่อยอีหยัง กะสิท้า ไปก่อนก็คือเก่าหั้นแหล้ว สิไปเฮ็ดแนวใด พร้ากะอยู่บ้าน จะมาสิดปลายไฟ ปลายอันไม้ไผ่นะคะ ปลายไผ่ก็ยับย่างลงมา กกไม้น้อย กกไม้เล็กแถวนะ คันสิถางก็มันอยู่ตะพังห้วย ย่านดินเจื่อนพี่น้องเอ้ย ก็เลยปามัน ถางแต่บริเวณรอบๆ บ่อนมันหกก็ปล่อยมันหกไป เพราะว่ามันอยู่ตะพังห้วย กอไผ่กอน่ะก็ลงไปเคิ่งกอเลยพี่น้องเอ้ย ที่เห็นอยู่ลุ่มน่ะเป็นกอที่มันอยู่ลุ่ม มันเจื่อนลงเคิ่งกอเลย
อีแม่เอ้ย
อีหยังน้องดา
สบายดีพี่น้อง
อีแม่
ปลูกหมากแตงตอนค่ำพี่น้องเอ้ย
ไป
ไป
พู้นเกิบนางน่ะปลดถิ่มอยู่พู้น
ไป ย่างนำพ่อ
ไปย่างย่าง
จับมือพ่อเลย
โอ้ย เสื้อกะขาดจังปองจังแปงพู้น ละตัดละตัด
ถืกปืนเขา ลูกก็ต้องใช้ถืกลูกหว่านเด้อ
<laughs> พู้น นางเตี้ย คันแข้วเด้ น้ำเฮ้ย อุ้มเอา อุ้มเอาน้ำ ให้ไผอุ้ม ให้แม่อุ้ม
ไปมา คนนี่ใหญ่แล้วก็ยังให้อุ้มคนนี่
ยังบ่ทันใหญ่จ้ะลูก ข่อยยังน้อยพ่อเอ้ย
ไม่ใหญ่ยังเว้าก็เป็นเบิด
ว่าเป็นอะไรใหญ่ติ
ว่ายังก็เป็นเบิดใหญ่บ่ใหญ่ ฮะ
เจียด เพิ่นเห็นฮู เพิ่นว่าฮูเขียด พี่น่าขวดน้ำ ถ้าแม่ว่าขวดน้ำไปใส่เบิด แถวแจไฮ่แจคัน
ขวดเดียวนี่มาปั่นคัน ปั่นคันบ่ทันได้แล้ว ขุดแล้ว ปั่นต่อคัน
ปั่นเฮิงปานใดคันนี่
ปั่นว่าน
อันนี้เป็นนาแม่น้องเดือน ข้างนี้เป็นนาบ่าวขวัญพี่น้อง มีแต่ไฮ่ใหญ่ๆ ส่ำเพิ่นสิดำและสองผัวเมียเพิ่น ไคดอกเพิ่นว่าเพิ่นสิจ้างเอา เฮาและสองคนตาเปียก
เงินสิซื้อปุ๋ยยังบ่มี
เงินสิซื้อปุ๋ยก็วิดหน้าวิดหลัง เอาหาวนอนบัดนี้ นางเตี้ย
เอา โอ้ย ตกคัน
ผู้ใดพี่น้องเอ้ย โนนกลางนา
แล้วก็ปั่นในเจ๊นี่ ก็ป้านคันนี้ บ่อนน้ำมันวิดนี่แหละ
คันนี้มันอันนะ
แปะ
น้ำมันลาด เพิ่นวางแผนสิป้านคัน บ่ได้มันกิ่วกะแถมใส่ คือแถวนี้ เข้าใจไหม เข้าใจไหมที่รัก ฉันสั่งเธอ
ยังกะบ่มุม ยังกะบ่มุม ปานนั้นมีแต่ ปานนั้นอวดเก่งพี่น้องเอ้ย
<laughs> จ่ม จ่ม
แม้แต่ดังไฟจูดกองขี้เหงื่อก็ยังมาใส่
อ้าว
ปานนั้น เออ เพิ่นน่ะเป็นผู้เก่ง เป็นผู้เลง เป็นผู้อยากปะอยากถิ่ม โอ้ ถมเลยเหรอบ่ว่า
กวาดออกแถวข้างมัน
แต่ขุดถั่วเบิดเลยบ่นี่นะ แล้วก็หว่าน
ขุดถั่วไปเบิดให้ฮากมันเดิน
พี่น้องเอ้ย
แล้วก็ปลูกเป็นบาท เอาขึ้นไปยังลูกหลากำแพง ลงมา ลงมา
3 มื้อมันสุกแล้ว
โอ้ย คันส่ำนี่ 3 มื้อ สิเอาผัวมาตื่ม มาขุดซอยกันให้มันแล้วมื้อเดียว
หาเมียตื่มบ่ ขุดซอยกัน เฮาก็ได้ให้เมียผู้หนึ่งเพิ่นก็เป็นตากล้อง
เอาแหละ ก็มีปัญญาเลี้ยง
ว่าเอาเมีย เอาเมียก็สิป้อนข้าวป้อนน้ำปานนั้นอยู่บ่
เออ เมียเขาบ่ให้ป้อนข้าวดอก ทุกวันนี้ต้องใช้เงินเลี้ยงนะจ๊ะ ที่รัก อย่าว่าแต่เลี้ยงเมียเลย เลี้ยงลูกก็ให้มันกุ้ม
แดงไข่ แดงไข่ มดแดงไข่ซุ่มนี่แหละ อันเวลาเขามากินหมากแตงแล้วมันกัดเฮา
ขามันถิ่ม ขุด ขุด ลูกได้
ออกได้ ออกได้
มาลูก มา มา เสร็จ
เอา เอา เอา
อีพ่อขุดแล้ว ขุดเร็วๆ ขุดเร็วๆ
ปีกายนี่ก็ปลูกประมาณ 10 กว่าหน่วย พวกเขามาเลี้ยงกบเลี้ยงเขียด ใส่เบ็ดกอกเบ็ดกบเขามา
ใส่เบ็ดกบแฮงคัก เอามากินกับป่นกบ
มันก็ถืออ้าวเขาคักพี่น้องเอ้ย กะอย่ามันพี่น้องเอ้ย เหลือแต่แล้วก็กินเนาะ
แม่น มาลูกมา ผู้เจ้าเขาไปกินเบิดบ่ พอมันเป็นโน่นกลางนาพี่น้องเอ้ย มันไกลกับเถียงเฮา แบบว่าเขาย่างมาตามคันเนี่ยนี่ เฮาก็บ่เห็นเขา ยามน่ะเขาขึ้นเนาะ เฮาก็บ่ได้คอยสังเกต บางเทื่อเขาก็มากลางค่ำกลางคืน เขามาเยือง เขาก็เอาไปกิน หากะอย่าดอกพี่น้องเอ้ย ของอยู่ของกิน เหลือเขากินเฮาจั่งกิน ผู้เอากะผู้ดับผู้ดีผู้ฮั่งผู้มีเขากะบ่มาเอาดอก มาลูกมา หยุด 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 หยุด
ออกมาลูก
ผู้เพิ่นนั้นบ่สมประกอบมาได้เอากะทหารพม่าส่วนใหญ่ <laughs> พวกเขาเยื้องกลางค่ำกลางคืน
เอารถไถขึ้นมาได้เด้เนาะ
สิไถ โอ้ย
จกกะจกบ่เข้าพี่น้องเอ้ย
มันปุเฮ้ย
บ่แม่นจกขยัน คนขยัน
โอ้ย อายปากนะกว่า
เอ้า
คนขี้คร้านน่ะติ
คันจกขยันมันกะเข้า อันนี้คนขยันจกบ่เข้ามันกะ
ฮะ มาพี้ลูก มาพี้ ปูดำ ปูดำอยู่
หว่านไปโลดบ่นี่นะ
บ่แล้ว ขุดเป็นอันบ่อนปลูก
โอ้ย หว่านไปโลด ขุดเฮ็ดเป็นจุ่มก็ได้ มันขี้ละ หว่านไปแล้วมันก็ลงตามร่องมันก็เกิด
เวอร์
เอ้า คันเฮาเอาลงบ่อนเดียวกัน มันดูด มันยาดกันดูดในเหง้าเดียว มันขี้ร้าย เห็นบ่คือ ลองใส่สูตรข่อยลองมาดูนะ โอ้ย มีปวกเด้นี่ ปวกนี่ถืกไฟไหม้ไปนี่มันก็ยังบ่ตายดอก
มันอยู่เลิกเด้ เห็นบ่เขาจูดขี้เหยื่อหั่น จูดแล้วคนขึ้นมาขี้เข็บพะแล่นออก โอ้ย ยังขุดบ่แล้วอยู่พี่น้องเอ้ย ขุดใกล้สิแล้วแล้วแหละ ก่อนสิปลูกเฮาก็ได้จูดก่อนพี่น้องเอ้ย ตัดผดไม้นะ ต้นไม้ลงมาจูดให้มันเป็นฝุ่นเนาะพ่อน้องเดือน แล้วก็สิปลูก พายทางหน้าแคมทางหน้าสิปลูกเป็นหมากถั่วปีพี่น้อง ทางนี้สิปลูกเป็นหมากแตงจริงเนาะ ของหมากแตงจริงเด้เนาะ
หมากแตงปลอมมันบ่มีดอก
โอ้ เด้ เบี้ยอัน หรือว่า <coughs> เขาฮ้องหยัง ในผักหรือเมล็ดพันธุ์ <laughs> เฮาก็เอามาเรียบร้อย แม่น้องเดือนก็สิไปถ่าพ่อน้องเดือนอยู่เถียงพี่น้อง เพราะว่าน้องดาหิวนอนแล้ว แล้วก็สิไปไล่ไก่เลย พู้นหาไปเลย ให้เจ้าปลูกเด้อเฮ้ยเด้อ
บ่แล้ว บ่แล้วข่อยอีกแล้ว มั่งมั่งมากนี่สิมาปลูกบักถั่วบักแตง
โอ้ย สิจ่มเป็นไร ห้วย นอนนอกได้มื้อแลง ลาแล้วป้าลุง คลิปนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อย่าให้ขึ้น อย่าให้ชูน กราบสบายดี ชูนในผัวพี่น้องเอ้ย
โอ้ ป้าไม่ดอก
อยากนอนบ่